ก็อต ริชชี่ พร้อมใจโพสต์ภาพนี้ ฟาดปากขาเมาถูกลือเลิกกันแล้ว ก่อนหน้านี้แฟนเพจ Facebook เจ๊มอย 108 ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า วันนี้ วันมาฆบูชานางเอกหน้านิ่ง เขาเลิกกับแฟนหรือยัง กูไม่รู้ แต่วันนี้จะไปเวียนเทียน ไหว้พระสวดมนต์ หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างมีชาวเน็ตหลายคน พากันโยงไปที่นางเอกดังริชชี่ อเนศดีคาบาเรส เหตุเพราะ search Google keyword นางเอกหน้านิ่งแล้วเจอชื่อของริชชี่ ล่าสุดวันที่ 7 มีนาคม 2566 ก็อต อิทธิพัทธ์ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับริชชี่ ภาพนี้ทั้งคู่ใส่ชุดฮันบก พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า เมื่อมีคนอยากใส่ชุดฮันบก เราก็ต้องตามใจ เป็นภาพที่สยบข่าวเลิกราไปเลย